ตรงนี้เนาะ จอดรถอยู่ข้างหน้า ที่จอดรถ ที่จอดรถ ตรงไปใช่ไหม เข้าไป ตรงไปที่จอดรถ อ๋อเขาให้จอดด้านข้าง จอดรถตรงไป สวัสดีครับ สวัสดี FC โชคลาภ แชนเนล นะครับผม วันนี้ แอดจะพามาขอโชคขอลาภจาก ต้นตะเคียนวัดไพรพัฒนา วัดหลวงปู่สวงนะครับผม จะเป็น เลขธูป เลขบอลแล้วก็ เลขเสี่ยงเซียมซีนะครับ เดี๋ยวเอาไปฝาก FC ทุกคนนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 นี้นะครับผม นี่คือบรรยากาศโดยรอบของ แม่ตะเคียนทองนะครับ ดูรอบๆครับ มีคนเอาชุดไทยมาถวายครับผม ครับ ชุด เยอะมาก เดี๋ยวไปลุ้นตัวเลขกันครับ ไป 213ได้เลข213นะครับผม213 จุดธูปขอพร ให้เลข ที่ออกมาจากธูปไปตรงกับเลขท้าย 3 ตัว ของรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 นะครับผม ในระหว่างรอเลขธูปเราก็จะไปจับบอล เพื่อรอเลขธูปต่อไปครับผม เลข 9
หนึ่งครั้งแล้วเนาะ เลข0เลข0
900
2ตัวหมดแล้วครับ4 5รอลุ้นตัวที่3ครับ
เอาได้ขึ้นมาสองตัว สอง เป็น มาสามคนเลยคนละ
4 5 5เนาะ
สรุปตัวเลขที่ได้วันนี้นะครับผม เลขเซียมซีได้213หรือ321เลขเสี่ยงบอล จับลูกบอล900นะครับแล้วก็เลขธูป455ครับผม ตัวเลขที่ได้มาทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แอดขอให้ FC โชคลาภ แชนเนลทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับผม คลิปนี้ แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ